อใส่หอยลงไปนี่ไหม
หอยไว้อยากไปเลย
เออมามาใส่หอย ตามด้วยอย่างนี้
น้ำ
ค่ะ
ใส่ข่าอ่อน
อ่อน
มี
แล้วก็โคเลโคเล
โคลีลงไปโอ้
ดอกบะแข้งขมจักหน่อย
ใส่มะแข้งขมลงไปอีกหน่อยหนึ่งโอ้ย ปุ่นมาแล้วตาสุกมาแล้ว
จาง จาง
มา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 
ตัดเดี๋ยวก่อนมาไหม
ให้ปู่กับย่านั่งนี่เนาะ โอ้ไปนั่งฟังคนดีกว่าเด็กน้อยอยู่นี่ล่ะ
ตาตากับยาย
เออ
ไม่กินหรอกมันสิมาอยู่ กินหน่อยอยู่
นั่งเห็นนั่ง
ต่ำเตา
ลาบเทา
ต่ำเต้า
ลำเต้า ชาเต้าว่างสิ
คนเหนือเพิ่นว่าต่ำเต้า
ชาเต้า
เออ
ลำเต้าซาเต้า
บ้านเฮาว่าลาบเทาลาบเทามื้อนี้นะ เพิ่นน่ะบาดเส้น
โอ้ยก็บ่หากระทะกดหัวใส่เนี่ยวะ
เส้นอันนี้เครื่องมัน
ตั้งหมอก็ได้
มีอยู่บ่ใส่หั่นน่ะ
เครื่องมันเครื่องมัน
เออ
เครื่องมัน
มันแล้วมันน้อย
พี่แนวแซ่บมันอยู่พี่ อันนี้แซ่บคือหอยขมนี่นะ นี่ทีนี้มันแซ่บน้ำหอยนี่
กินแต่อันนี้วะติ
ไหนกระซอนน่ะยืมกระซอนหน่อย
อืมตัวนี้เครื่องมันก็มีหอมแดง
เดี๋ยวถ้าเอาใส่อันนั้นก็ได้ยาย
มะเขือ
ใส่แบบเนาะใส่ใส่
เออเออถ้าถ้าเอาใส่อันพุ่นเอา
ถั่ว หอมเปรย์ใส่หอมเปรย์หรือยังเนี่ย
ถ้าอันพุ่นให้มันอันแล้วเทใส่น้ำมันพุ่นเอา
มันเปรี้ยวมีหรอกว่ามันใส่ใส่จำเป็น
อืม
เทใส่อัน
อยู่
อ่ะ
หอยนาง
มันหลายได้
หอมไปเด็ก
ใส่หันเอานั่นตัดตัวโตรถนาง
ไปอวดเลยมาล้ำสายตาเนี่ยน้ำสายตาอิจฉาคือยังยังแมงออกว่านั่นลาบเขา
เออ มันล่างขี้ดินไม่ซื้อดอก
อืม
ลาบเด้น่ะเรา
ขี้รถบ่ค่อยมีดอกของเรา
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ฝ่าเด้อให้ได้เครื่องครบก่อน
โอ้ยบอกว่า
จะฟ้าจะฟ้าใจเย็น
อันนี้มันเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะน้องแดงเอ้า
เด็ดมาแข้งขิมา ใส่ลูก
นี่ของแสบอันนี้อันนึงนี่เนี่ยมาแข่งขมเนี่ยบ่ทุบจักหน่อยเนี่ยติ บ่ทุบจักหน่อยเนี่ยบ่
บ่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 ทุบ
บ่บ่บ่ทุบบ่ทุบ
เออใส่ไปหน่วยเลย
เจ๊จะปุ่นบึบเลย
ให้เป็นหน่วยเลย
สิบ่ขม
เจ๊จะเพิ่มเลยเออ
เอออันนี้เพิ่มเพิ่ม
ปุ่นน่ะ
เออตัวนี้ใส่อย่างแน่นี่ป่นปลาใส่แล้วเนาะ
บนป่าใช่แล้ว
เออ
กว่าที่กว่าบ่ในพ่อก็ใส่มัน
ข้าวคั่วบ่
ข้าวคั่วก็ใส่แล้ว
ใส่บ่ได้ ที่มึงได้ยายรสชาติได้แล้วบ่ เอาบ่นัวก็จังเอาใหม่
มันนัวอยู่
ใส่หยังใส่เกลือบ่ ใส่อะไร
เกลือ
บ่นัวดอกเพราะว่ามันใส่เข้าไปใหม่
ก็บ่อันนี้บ่
นี่ไดใส่น้ำปลาแดกอีกบ่
ใส่ปลาแดกนะมันบ่ทันนัวน่ะเดี๋ยวก่อนชิมใหม่ก่อน ปลาแดกพอแล้วเอาเกลือเพิ่ม น้ำปลาเพิ่มเอา มันใส่ชูรสบ่นี่
ถูชูรสนั่นเด้นั่นๆทางสีฟ้าสีฟ้าใหญ่ๆนั่น
หน่อยก็แม่น
อืม
ใส่ผงนัว
ผงนัว ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย
หลายใส่เยอะจะหน่อย
นี่ในกระเป๋าคุณ อืม อ้าว อ้าวได้หรือยัง
ข้าวคั่วหน่อยพดละ
ฮะข้าวคั่วมาใส่อีกยาย
หน่อยก็เอาใส่ไม้อยู่หัน
ใส่ข้าวคั่วอีกยาย
นี่นั่นหันแต่ว่ามันบ่
ผู้แม่บอกว่าจะควรอีหลานนั่น
นี่ไง ได้แล้วบ่
เออบ่แบ่งบักหอยไปป้อนนี่ล่ะเนี่ยซั่น
เหลือไว้มันจะหน่อยก็ได้ อ่า
ใช่แล้วเขาคั่ว
ข้าวคั่วอยู่ไสยาย
นี่กระปุกนั่นล่ะกระปุก
กระกระปุกยายยายกระปุกกับยายกระปุกข้างเทิงเห็นไหมเออนั่นล่ะ
กระปุกน้อย
แม่นบ่เนาะดมมันก่อนเด้อกระปุกเก่าบ่นี่ เก่าคือใหม่
มีถ้วยเนาะ
อ่ะอ่ะอ่ะอุ่นข้าวอุ่นข้าว อุ่นข้าวอุ่นข้าว
ใส่หัวหอยนะครับหอยหอยหอยลงไป
เออใส่หอยลงไปนี่ไหม
เอาให้ไว้อยากไม่รู้
เออมามาใส่หอย ตามด้วยหยังนี่
ค่ะ
ใส่ข่าอ่อน
อ่อน
มี
มะเขือ
ซอยมะเขือ
หอมแดง
หอมแดง ถั่ว
ถั่ว
มะแข้ง
แข้ง
หอมเปรย์หอมด่วน
หอมด้วน
สะระแหน่นะหอมด่วน
แล้วก็โคเลโคเล
โคเลลงไปโอ้ อืม อืม เมนูลาบเทา โน่แซ่บ
ดอกบะแข้งขมจักหน่อย
ใส่มะแข้งขมลงไปอีกหน่อยหนึ่งโอ้ย
มาก็บ่มี
เป็นจะได้นี่ใส่ใส่อีกสักหน่อย
เอาช้อนมาชิมเอาช้อนมาชิมแม่เอาช้อนหน่อยมาด้วย
เอาหอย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 ใส่อีกก็ได้ยายมันหลายมันกินบ่เบิดดอกใส่อีก เดี๋ยวมันหน่อยเดียวก็พอเออ พอแล้วเท่านี้เออ อะไรอะไร
ใช้กระเป๋าอย่างไรนี่ ถามแม่เอาช้อนมาหน่อยสิ
เอาช้อนมาดู จักสิพายกระเป๋าไปใส่ ย่านกระเป๋าหายข้างเนาะ
โอ้
อืม
ยไม่พูดละ
ใช่พูดละ
ก็วางไว้ก่อนก็ได้ตัว มันสิหา เป็นไรยาย มันเป็นยังไง
มันอยากย่างอยู่หน่อยนึง
ค่อยว่ามันจะต้องใส่น้ำปลาแดกนะ
อืม
เนาะ อืม จางหน่อยหนึ่ง
อืม ย่างหน่อยนึง
อี กินแต่ผักเขียวอย่างเดียวลาบผักเขียวอย่างเดียว
ๆไม่ได้พักเขียวอย่างเดียวนะน้องบอกกินข้าวมา
อืมมันนี่
โอ้เดี๋ยว
เฮ็ดหลายปานนี้สิ
เดี๋ยวเอาอันข้าวผัดมาเนี่ย
กินยาแล้วจะนอนตอนนี้ไปโทรศัพท์ไปปิ้งเอา ไปโทรเนาะวะ
เอาตัวไทยตัวมันเลย
มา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 
จังสิหมด
ว่ามัน
ไว้มื้อนั้นกับสิมาอยู่
มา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 
หากับบ่หมด
คนเดียวเขาก็มา
สดลาบเทาอย่างเดียวเหรอมันนี่ไหม
อันเด็ดแต่มันนะ
เออยายแตนมาเนี่ย
อันเด็ดตรันมา
มันกินบ่ยายแตนกินเป็นบ่
เออมันยังมา
เดี๋ยวเดี๋ยวโทษไปแต่ง
เออให้กันนะ
อืมนะ
เมื่อย
พูดละถ้วยเลยติ
ว่าจะนอนแล้ว
บ่สดกัน
กำลังนอน
ให้พ่อเขาจักกันเลยอะ กินแต่ลาบผักเขียว
เออ
เอาพูดละถ้วยเลยกัน
แม่ ไม่เอา
ว่าหันคือบ่ว่าอุ่นเขาอุ่นอยู่หั่น
แล้วไปเอามาย้ายมาแม่ลาบเทาบักหลาย
ลาบเขียว
แล้วแล้วกำลังเทใส่ตักใส่
เอาคือผมมานั่งกินน้ำเขา
เพื่อนกันนะไก่
ฮะ
เพื่อนกันนะ
เออซ่อนกันอยู่นั่นเด้ มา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 
มามายังงอกไปยังพุ่น
ไอ้ออกนั่งกินเดียว
เออ
ยายนางว่ากี่มาสอง
แม่จันอยู่
ปุ่นมาแล้วตาสุกมาแล้ว มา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 
จ้า โอ้ยเด็ก
ให้ปู่กับย่านั่งนี่เนาะ โอไปนั่งฟังคนดีกว่าเด็กหน่อยนี่ เออตา
มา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 
เด็กง่ายก็เอิ้นแบบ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 เอ้ยยังไปเช้า เออจะจ้างมัน
ยายทวด
ยายทวดจ๋า ฮะไม่อยากไปให้ยังโอ้
เออมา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  มายายนี่เจอหลับเท่าอย่างเดียวได้นี่นะ
ถ้าเท่าอย่างเดียว เขาสิไปเอามาอยู่ไปพาเขา
เขาหันกินข้าวพัด
เออ
เขามาบอกไปกินเขาบอกไป
กินแล้วกินแล้วมามามาจะไปนอนจังไหนได้เนี่ยนะ
ไม่
กินหรอกมันจะมาอยู่
อ่าพวก
เข้าใจแม่
อ่ะกินกินตาตาตากินก่อน
แม่จะเอามา
เอาสองคนเนี่ยชนะมาแท้
จางบ่จางไปเด้อ
สามคนนี่ไหม เดี๋ยว เปิด บอกเพื่อนให้ดีนะ
อันนี้เขาเหนียวหมู
แจงนี้นะกินมา
ไอ้เหนือไปใส่เหนือไม่กินข้าว
เหลือนั่น
น้ำน้ำมูแล้วมูแล้วมูแล้ว
เออไปเลย เนี่ยมาแม่
แล้วแต่ไปก็สิเบิร์ลายมันเป็นล้านกัน
มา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 
พอหลายคน
ก็สิเบอร์ลายเติม
เบิดเป็นเงินหมดแล้ว
อืมก็มือ
นั่นแล้ว
แต่ขา
บ่
แต่ไปเฮ็ดพาสปอร์ตกัน
ไปให้พาสปอร์ตนั่นแล้ว วันนี้ไปส่งหลานเงินหาพันก็สิได้ไปเที่ยวน้ำแน่นะไปเที่ยวพัทยาเที่ยวปะนั่นนะ
พัทยาเห็นแล้ว
เที่ยวทะเล
เที่ยวทะเล เห็นแล้วเจ้าจะไปเจ้าก็ไปใช่ไหม
ส่วนน้องนุชเคยไปไป
บ่
ไปแล้ว
ไปก็ไผ่เป็นอยากไปล้าวเนาะ
แต่หลายเจอแล้ว
แต่มาที่อยากไปเล่า ย้ำหนาว หยุดสงกรานต์หยุดหนาวย้ำนั่นไปหนาวก็ได้เดี๋ยวก็ชวน หน้ากายไปอีกก็ได้แล้วว่า เขาว่าน่ะ คันไปพูดมาแล้วก็สิไปส่งหลานอีกแล้วย้องอีก
จะไปส่งหลานพ่อ
เขามีคนหาปลาว่าน้องแดง
นี่แล้ว เป็นใจแล้ว
มันบอกมันไปใส่ดัง
ได้บ่
เบิ่งเจ้ามื่อนี้คนมาหลายดอกน้องเรียน
อืม
เลยแจกไหม บ่หลาย
จ่อยใช่บ่จ่อยคือจ่อยคือบ่กินหอยมาเนี่ยจิ้มหรือบ่
คันไปใส่เออนี่เฮ็ดประจ
บอกเฟิร์สนี่มันกินข้าวหลายๆอะไรเนี่ยเฟิร์สเนาะ คือเฟิร์ส
เอาบักลาเบิ้งเบิ้งบักลาสิกินก่อน
โอ้ยแปดศูนย์หกแปด
โชว์เลย
เด็กแดงแดงเห็ดมัน
พยายามนี่มันบ่ค่อยเป็นตาไปใส่แหมครับว่ามันร้อนแหม
มันฮ้อน ฮ้อน มองจอดรถจังว่าเย็นกว่าหมองเขาไปนั่งอยู่ดิ
เครื่องรถกับห้อน
แล้วตัวรถ
ลูกเทวดา
ว่าจะจอดซื้อบักถั่วดิน